สุกแล้วนะคะ ฮ้อนๆเลย อือหือนี่ต่อต้มทั้งเปลือกนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพอกันกับต่อนะคะ ในคอกนอกกรอบค่ะมื้อนี้ต่ออยู่บ้านนะคะต่อ จะออกไปหน้าบ้านค่ะมื้อนี้ต่อมีหมากระตาหน่อยแล้วนะคะ ต่อตีพาท่านผู้ชมไปเบิ้งนะคะ พี่ปัญหาข้าวโพด สวนข้าวโพดหน้าบ้าน เดี๋ยวต่อจะพาไปเบิ้งค่ะไปเบิ้งพี่แก้วพี่แก้วสวัสดีค่ะ <laughs> พี่แก้วพี่สาวต่อนะคะเพิ่นหักข้าวโพดแป้งนี่เนาะค่ะเป็นข้าวโพดสองสีเนาะค่ะนี่ <laughs> เจ้าของสวนนะคะต่อจะให้มาเบิ้งค่ะอันนี้เพิ่นหักแล้วนะคะเริ่มหักแล้วนะคะไปค่ะไปเบิ้งกัน นี่ งามๆเลยนะคะแต่ว่าก็บ่เอานะคะก็ต้อง เอาไปต้มค่ะ ฝักง่ายเลยนะคะ เนี่ยค่ะเหลือนะคะ โอ้โหแบบเหลือเยอะเลยค่ะ เหลืองแค่เปลือกเนาะค่ะแต่ว่าเนื้องามค่ะ ข้าวโพดสองสีเนาะค่ะ นี่ค่ะข้าวโพดที่แบบเหลือนะคะ เขาบ่เอาไปแล้วค่ะ เปลือกเหลืองเนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต่อจะให้เบื้องเนื้อเนาะค่ะ เบื้องฝักข้างในเนาะค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะสองสี นี่ แบบงามๆเลยนะคะ นี่ เสียดายแล้วค่ะขายบ่ได้เนาะค่ะก็ เอาไปตลาดเนาะค่ะแต่ว่าคือแบบเขาเอาไปแบบคือเขาจะคัดเอาแบบแต่แบบ เปลือกเขียวๆอะค่ะแบบเนี้ยค่ะ แต่นี่ก็จะเป็นเปลือกเหลืองแล้วนะคะ เนี่ย เหลืองแล้วนะคะก็เลยเขาก็เลยจะบ่เอาไปเนาะค่ะแต่พี่แก้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาไปขายแบบปอกเปลือกแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ถุงหิ้วนะคะขายถุงละสิบบาท โหแต่หลายค่ะแปลงนี้ประมาณแปดไร่เนาะค่ะ เจ็ดถึงแปดไร่เนาะค่ะก็จะเอาไปแต่เปลือกเขียวๆค่ะเปลือกเหลืองๆแบบนี้ก็จะเอาไว้นะคะเสียดายมากเลย นี่ค่ะ นี่ แบบนี้เลยแต่ว่าเนื้อดีแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่ เนื้อดีเลย นี่ เห็นไหม สวยๆเลยนะคะงามๆเลยเสียดายตัว หลายอะค่ะหลายมากเลยเดี๋ยวต่อพาบึง อันนี้เดี๋ยวต่อเก็บไปต้มค่ะหักไปต้ม นะคะ อื้อหือข้าวโพดก็ มันกระตาหน่อยนะคะประมาณ เจ็ดแปดฝักค่ะเก้าฝัก ประมาณเก้าฝักนะคะ ต้มเอาไปหลายนะคะต้มไว้หลายกับสีบ่มีคนกินนะคะกินบ่เบิดไปค่ะ มากระตาหน่อยนี่ค่ะ เนี่ยค่ะข้าวโพดเหลือเลยค่ะ เหลือหลายเลย โหแบบ เนี่ยค่ะฝักเหลือๆเลยเนี่ยแถบนี่ทั้งแถบเลยนะคะดู โห เสียดายมากเลยอ่ะ โอ้ย เหลือนะจ้านี่โอ้ย มึง มีแต่ฝักข้าวโพดนะคะ โอ้โห หืม ดู อันนี้เหลือเป็นแถวเลยนะคะ อุ้ย โอ้ย บ้างค่ะอันนี้เหลือแล้วค่ะ ดูฟักข้าวโพดนะคะโอ้ย นี่เหลือนะ หัวนี่เหลือเป็นแถวเลยนะคะดูดิ เป็นแถวเลยนะคะ นี่ โอ้ย ดูฝักข้าวโพดค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวโพดแล้วแม่ข้าวโพดกี่ให้นะคะข้าวโพดงามๆแบบนี้เลยนะคะฝัก เม็ดงามๆเลยนะคะแต่ว่าโอ้โห เสียดายเลยค่ะ อืมเยอะมากเลย ดิ โอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวออกจากสวนนะคะ อึดอึดอึด นี่ พอออกจากสวนนะคะแล้วก็ บ้านค่ะ <laughs> บ้านต่อ อันนี้ก็สวนค่ะ อยู่ตรงขามกับบ้านนะคะของพี่แก้วค่ะเบิ้งค่ะ โอ้ยข้าวโพด งามค่ะแต่ว่าแบบโอ้ต้องคัดทิมหลายนะคะ โอ้ยดูดิ เสียดายอะค่ะ โอ้ย นี่ค่ะข้าวโพดนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวสองสีเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ที่ต้อหักมานี่ก็คือที่เหลือเนาะค่ะเปลือกมันจะเหลืองเนาะค่ะแต่ว่าข้างในจะดีเนาะค่ะนี่ค่ะ เนื้อสวยแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าทางตลาดเขาจะไม่เอานะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เปลือกเหลืองแล้วนะคะแกจัดเขาก็จะเอาไปขายได้บ่โดนนะคะก็คือเขาก็เลยบ่เอานะคะอันนี้ก็จะเหลือหลายนะคะของพี่แก้วเหลือหลายมากเลยเนาะค่ะต่อก็เลยพี่แก้วก็เลยให้ต่อมาเก็บไปต้มนะคะต่อก็เลยเอาไปแค่นี้ค่ะ เอาไปประมาณสิบฝักนะคะเอาบ่หลายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปต้มเหลือก็เสียดายแล้วค่ะเดี๋ยวพี่แก้วเพิ่งก็อาจจะมีทางออกนะคะคือเอาไปแกะเป็นแบบนี้แล้วค่ะปอกเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ถุงนะคะขายเนาะค่ะถุงละสิบบาท นี่ค่ะตอนนี้ก็จะขายยากแน่นะคะเพราะว่า เอ่อข้าวโพดเนี่ยหลายเนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเพิ่นก็จะหาทางออกอีกเทียนึงเนาะค่ะ เพราะว่าเอาไปบ่เบิดเหลือหลายเสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าอันไหนขายได้เพิ่นก็จะเอาไปขายเนาะค่ะ ผู้ใดอยากกินก็ลองมาแถบบ้านต่อได้นะคะ หลายค่ะ ทั้งพี่นี่ค่ะข้าวโพดกิโลละสี่บาทนะคะ ออกจากสวนประมาณนี้นะคะ ตอนนี้โอ้จะสวยมากเลยเนี่ย คลิปนี้ต่อไปเลยพาไปใส่ไกลนะคะเกิดจะอยู่หน้าบ้านนะคะ ตรงขามกับบ้านต่อเลยเนาะค่ะนี่ค่ะข้าวโพดค่ะมื้อนี้พามาเบิงเขาหักข้าวโพดค่ะ พี่เพิ่นหักข้าวโพดสองสีค่ะข้าวเหนียวสองสีค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคลิปหน้าต่อสิพาไปใส่นะคะ ติดตามกันน้ำในคอกนอกกรอบคลิปนี้ต้องลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย